นะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามอังคารที่สิบเอ็ดเมษายนนี้ครับทำการแข่งขันที่วัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับก็ท่านผู้กองลันสารคามครับเป็นคนประกบคู่มวยครับร่วมกับคุณปอเปียวกสินคุณเนชอโชคเจริญเก้าสิบแปดนะครับ แล้วก็ทีมงานเพชรยินดีสายอีสานแหละครับ ดูคู่มวยครับคู่มวยเรียกว่านิ่งนิ่งแล้วนะครับ นัดบิ๊กเลยครับเก้าคู่เอกนะครับเปิดหัวคู่แรกเนี่ยกูมารดอยครับกูมารดอยเจอกับแปะยิ้มแหมน้ำหนักนี่แหมแฟนๆเสียงยังแตกอยู่เลยครับเฉพาะน้ำหนักชก หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ปอนด์ครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครึ่งโอ้โห
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวก
ยังไม่ถูกแกเลยระหว่าง
ครับ
คู่ต่อสู้เดินเข้าหาเดินเข้าหาเนี่ยตามตัวแกไม่เจอ
โอ้โหสายตาสายตานี่
แกฉลาด ละซ้ายล้วนๆเลยอ่ะ
ครับ
พอชนะแล้วนี่ใครอย่าไปไล่แกเลย
ครับ
เออ
โอ้โหนี่ครับมาก็ มาประวัติเดิมของพี่กิ่งทองลูกพระบาทหรือว่าคุณกิ่งทองนอนาคศิลป์มาชกมวยก็เก่งและที่สำคัญสร้างนักชกครับไม่ว่าจะเป็นวุฒิเดชรุ่งเรืองเล็กโอ้ยอดมวยไทยสองคนเลยครับ
โอ้โห ยอดมวยทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ยอดที่สุดใครรู้ไหม
ครับ
อ่ะ ต้องนึกถึงเลยอ่ะ
ครับ
รถก็ขายดี
ครับ
สุขภาพก็แข็งแรง
โอ้ครับ
อ่ะ ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์เลยทีเดียวทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันยนต์แปดปีรถผุตั้งสิบปีนะ
ผู้ใหญ่ใจดี ครับ ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์บอกไปเลยน้องบอล
นี่ครับศูนย์สองครับหกหกสองหกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์และที่สำคัญครับในช่วงนี้ครับในงานมอเตอร์โชว์ ไปที่บูธของโตโยต้าเคมอเตอร์ได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดของแถมเพียบเลยครับที่บูธของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับหรือว่าจะไปที่โชว์รูมก็ได้ครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการครับโทรไปที่ศูนย์สอง หกหกสอง หกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับคู่แรก ยกแรกวันนี้นะครับคู่เอกนำรายการเก๋ากับสดอีกคู่หนึ่งนะครับเพชรนิรันดร์นี่โอ้โหเก๋าเหลือเกินนะครับเจอกับออโต้ซึ่งระยะหลังนั้นฟอร์มการชกก็ถือว่าดีวันดีคืนขึ้นมาขวากับขวานะครับรูปร่างช่วงชกออโต้ดูจะได้ลอยกว่าหน่อยแล้วก็เดินขยับเข้าหาเลยต้องอาศัยความสดแล้วครับเบียดเข้าไปเตะขวาต่อยขวาดูว่าเพชรนิรันดร์ก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับชกในเกมตั้งรับครับ
นี่แหละครับรายการนี้ไม่ต้องห่วงเลยมีแต่เพื่อนมีแต่พี่มีแต่น้องเพื่อนเยอะนะอุทัยทัพอาสาอย่างเงี้ยนะ สมพรแก้วรัศมีโชติชูชีพตรีโภคาลุ้นรายการนี้แล้วก็เป็นแฟนคลับของนี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองตลอดเลยสจต้องปราจีนว่างๆก็มา
ครับ
อ่าสจหลายก็มาสรุปแล้วเนี่ยมาทั้งนั้นอ่ะใครๆก็อยากจะมาดูมวยที่นี่นี่แหละครับ อ้าวดรอภิชาด้วยนะลุ้นรายการนี้คู่เอกวันนี้นะครับไฟแดงก็คือเพชรนิรันดร์น้ำเงินออโต้ แม่แฟนบ่นโมโหโมโหโมโหยืนอยู่ได้เขาเตะอยู่นั่นน่ะเตะอยู่นั่นน่ะเตะอยู่นั่นน่ะ จนกระทั่งเตะผ่านจนได้อ่ะเมื่อสักครู่เนี่ยนะน้องบอลเห็นไหม
ครับ เดี๋ยวต้องดูครับภาคสองน่าจะตามมาเร็วๆนี้ครับถามใจหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชเลยครับอีกไม่นานเกินรอแล้วก็คุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจ มีรางวัลเพิ่มเติมมาเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทครับสนับสนุนโดย เจ เจ ปอซาวน่า เจ เจ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอบคุณครับตอนนี้หมดยกแรกพักแป๊บ แก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณสยามคูโบต้าครับสี่สิบห้าปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองมานะครับเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมโอ้โหอาวุธนี่หนักแรงทุกลูกเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดออโต้เพชรนิรันดร์เองรุ่นพี่ก็จริงจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับอาศัยจังหวะคอยบังคอยโต้อยู่เหมือนกันยังไม่ เร่งเกมเต็มตัวเท่าไหร่นะครับ
อ้าวแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินออโต้ ออโต้มันต้องต่อยแบบนี้แหละมีคลาสมีคลาสแต่ว่าเพชรนิรันดร์ไม่ต้องห่วงดุดุดุอ้าวเขี่ยเขี่ยล่างไปทีนึงออโต้ซ้ายไปยังเตะไม่ได้โดนกันไว้อีกมันต้องเอาแผนของวินัย วินัยนาคศิลป์หรือว่ากิ่งทองหลวงพระบาทนี่มาลุ้นอยู่ที่มุมเลยเนี่ยยอดมวยนะสมัยก่อนๆเนี่ยพอชนะแล้วเนี่ยโอ้โหแฟนๆมวยนี่โอ้ยบอกว่าถอยอย่างนี้ ปาเหรียญบาทลงมานะยังไม่โดนแกเลยอ่ะ
โอ้โห
ก็หลบเหรียญได้ลองคิดดูสิ
ครับ อ่านี่ครับอ่าถือว่าเป็น อีกหนึ่งท่านเลยครับสมัยชกมวยก็ดังแล้วก็เก่งนะครับมาตอนนี้มาโอ้ย มาไม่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 แค่เสียจังหวะเสียจังหวะครับโอ้โหแฟนๆใจหายแวบเลยครับพี่ฮารี
เริ่มจะโชว์ความแข็งแรงให้เห็นนะครับออโต้โอ้โหเบียดเข้าไปรูปร่างนี่ดูว่ายิ่งชกดูจะยิ่งใหญ่หรือเปล่านะครับขยับเข้าไปมีแข้งมีหมัดวงในก็พยายามจะปล้ำในเบียดเหมือนกันดูเอาไม่ยอมนะครับเพชรนิรันดร์เข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับโดนออโต้นะกดแขนเอาไว้ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
อ้าวลุ้นเลยอ่ะ ไฟแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินออโต้ เพชรนิรันดร์เคลียร์มาทีนึงออโต้มารูปร่างดีเหลือเกินนะครับออโต้ขยับไปเรื่อยนะครับ หมัดมวยเนี่ยอะไรก็เกิดได้ทั้งนั้นน่ะนี่นะครับ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยแล้วก็เรื่องคู่มวยนะในนามของพี่ดีๆเนี่ยนะต้องยกให้เลยนะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนี่ออกคู่มวยมาแล้วแขวนศีรษะตลอดดูดีดูดีดูดีโอ้โหเดายากแล้วก็พลิกนะเอาซ้ายโอ้โหลูกนี้เตะเข้าลำตัวเลยนะครับน้ำเงินออโต้ แม่พอเตะลูกนี้หมอบ้านหมอนี่โชว์มือเลยอ่ะ
โอ้โหอ้าวมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับโอ้ย มาช่วงหลังเกมจบสั้นด้วยครับผลงานทั้งคู่ กรรมการธงชัยบอกติดเชือกติดเชือกแยกมาก่อนแยกมาก่อนกลางเวทีปลายยกสองครับ
ชิงจังหวะออกแข้งกันอยู่นะครับเชื่อว่าคู่นี้นี่ตั้งแต่ยกที่สามเป็นต้นไปเกมน่าจะเปิดมากกว่านี้ออโต้นั้นขยับเข้าหาสดกว่าหนุ่มกว่านะครับใหญ่กว่าด้วยเริ่มจะชวนทะเลาะแล้วครับเพชรนิรันดร์ขยับโอ้โหพอหลุดนี่โดนทำโทษแล้วครับแข้งขวาของออโต้นี่เข้าเต็มๆชายโครงเหมือนกันเอาเบียดเข้าไปผลักกัน
ในวีระพุชชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
ยกที่สามเกมเริ่มจะเปิดมากขึ้นแล้วนะครับไม่ถอยไม่หนีเท่าไหร่แล้วนะครับโอ้โหเพชรนิรันดร์พยายามจะบังจะโต้แล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกด้วยออโต้ก็เบียดอยู่แล้วนะครับสดกว่าใหญ่กว่าขยับเข้าไปเริ่มจะเดินเจาะยางได้เจ็บๆเหมือนกันแล้วก็มีหมัดขวาบวกเอาใครพลาดนี่ก็หล่นได้นะครับอะไรยังเกิดขึ้นได้นะครับมวยคู่นี้
ยกสาม ฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์เอาซ้ายมาฉันไม่ถอยแล้วนะเอาโอ้โหซ้ายของออโต้ ล็อกไว้ มวยเข่าต้องคีบในให้ได้ด้วยนะ โอ้โหเอามวยเข่าต้องนึกถึงจ็อกกี้เลยอ่ะจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยนี่ขุนเข่าพลังม้าเอาโอ้ฮุกซ้ายไปในแล้วบิดแล้วเพชรนิรันดร์เพชรนิรันดร์บีบบีบบีบถ้าบีบไม่ตีกรรมการแยกเอาอย่างรู้กันอยู่นะครับนี่แหละมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารยกนี้ยกสามคู่เอกฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์เอาซ้ายไปเพชรนิรันดร์ ออโต้ช้าอย่าช้านะอย่าเอาซ้ายติดออโต้เพชรนิรันดร์ต่อยหนึ่งสองเอาขวาของออโต้ติด เอามาฟันเลยออโต้ เอามาเพชรนิรันดร์แกโอ้โหลูกนี้ลงดานประตูจับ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 ขึ้นไป ขึ้นมาขึ้นไปเอามา
โอ้โหวันนี้ครับแหมสามคู่ผ่านไปแบบสุดมันเพราะฉะนั้นคู่เอกแหมไม่ยอมไม่ยอม ฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินออโต้ โอ้ยดูดูครับออกอาวุธใส่กันแบบนี้ดูศอกงัดเข้ามา ดีไม่ดีเดี๋ยวอาจจะได้เห็นเลือดอีกคู่หนึ่งครับพี่อาลี
ดูว่าจะมีนับมีน็อกหรือเปล่านะครับทั้งคู่นั้นเริ่มงัดศอกออกมาใช้เยอะขึ้นแล้วนะครับเอาขยับเข้าไปออโต้เพชรนิรันดร์คอยบังคอยโต้แต่เวลาโต้คืนนี่ก็หนักๆเหมือนกันนะครับออโต้เองก็เดินเข้าไปหานี่จะประมาทไม่ได้นะครับดูนะครับเอาดูเวลายังเหลืออีกเกือบหนึ่งนาทีครับ
อ้าวเพชรนิรันดร์โอ้โหซ้ายของออโต้สวยมายึกยักยึกยักแล้วเพชรนิรันดร์มามาดิมาขวาไปลงดันเอ้าโอ๊บโอ๊บมา ดีว่ะมามามาใหม่มาใหม่นี่นะครับออโต้นะเพชรนิรันดร์เอ้าขวาไปเตะขวาใช้ได้เลยนะครับเอ้าซ้ายอีกทีหนึ่งออโต้อ้าวเพชรนิรันดร์โต้มาโอ้โหยังเบียดดูดีดูดีเอาต่อยมาฟันล็อกในปล้ำอ้าวตีไหมออโต้ตีได้ไหมยังตีไม่ได้ขยงขยงปลายยกแล้วนะครับยกนี้ยกสาม อ้าวเพชรนิรันดร์แดงน้ำเงินออโต้ขวาขวามาแม่ก็เตะแบบพามเอ้าซ้ายของออโต้หมดยกหมดยก
คุณพิชัยกิจอิทธิขอบคุณสยามคูโบต้าครับ สี่สิบห้า ปี นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมายกสี่นะครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าเดินตลอดแล้วนะครับเพชรนิรันดร์ออโต้อาศัยจังหวะเตะขวาต่อยขวาเบียดเข้าไปโดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งอ่ะทีมงานนี่ก็บอกให้เดินเหมือนกันแล้วครับออโต้ไปตั้งรับไม่ได้พอเพชรนิรันดร์นั้นชิงเดินดูวงในตีเอาล็อกได้ตีออโต้ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีคืนเหมือนกันครับ
แม่ พอเขย่าเขย่านี่นึกถึงเลยนะแสนชัยจิระเกรียงไกรนะเขามีฉายาว่าขุนเข่าเขย่าขวด
ครับ โอ
เอ้อมาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินออโต้เอาแล้วล็อกแล้วบีบแล้วบีบแล้วเพชรนิรันดร์ เพชรนิรันดร์บีบแล้วมาแต่ว่าออโต้โอ้กระจับสวยนะครับเพชรนิรันดร์แต่สั้นกว่านิดนึงอ้าวมีเฮมีฮาตลอดนี่แหละคู่มวยต่างๆนะครับณัฐเดชนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์อ้าวบุกแล้วหลุดเหรอหลุดเหรอมายังดูดีเลยนะครับออโต้น้ำเงินฝ่ายแดงเอ้าออโต้เตะมาเพชรนิรันดร์ขยมขยมขยงขยมขยงเตะอ้าวตีไป
โอ้โหนี่ครับมาเป็นอีกคู่หนึ่งครับไฟแดงกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินรุ่นพี่ว่าน้ำเงินก็สดเหลือหลายเดี๋ยวต้องดูครับว่าเก๋าหรือสดเก๋าหรือสดวงโอ้โหสายสวยครับเพชรนิรันดร์ออโต้ไม่สนไม่สนครับคืนขวาปาโอ้ย ว่า
อะไรนะ
เอาเลยครับเอากรรมการให้ชกต่อนะครับดูแล้วครับเดี๋ยวดูจังหวะเริ่มขยับเข้าไปโอ้โหเพชรนิรันดร์นี่ดักแทงสวยแล้วครับออโต้เอาต้องเบียดต้องอาศัยความใหญ่นะครับชนไปเรื่อยชักจะโมโหเหมือนกัน
อะไร แม่ทำท่าจะไปนั่งยองๆได้ไงอ่ะเออ ระหว่างชกนั่งยองๆไม่ได้นะเดี๋ยวถูกนับนะ เอาเอาเข้าไปออโต้ เพชรนิรันดร์แทงไปออโต้ซ้ายมา โอ้โหเอาแทงเอาซ้ายไปขวามา โอ้โหนี่แหละ เหลือเวลาไม่ถึงนาทีเอ้าขยับมาออโต้ แม่เพชรนิรันดร์แก แม่ พี่หมอยกมือเลยพี่หมอน้ำเงินยกมือเลยนะกระเชียงแกเองอ่ะ ไฟแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินออโต้
ดูครับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เดือดมาขยับโอ้ยขวาสวยเพชรนิรันดร์นี่ครับมาโดนเกี่ยวล้มลงไปเลยครับมาแต่ว่าไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ขึ้นมาว่ากันต่อว่ากันต่อเลยครับ
ออโต้ก็ต้องชนอย่างเดียวนะครับเพชรนิรันดร์นี่ไม่ปะทะแล้วออกอาศัยความเก๋าขยับเข้าไปออโต้เอาเดินทีมงานนี้บอกให้เดินนะครับอาวุธนั้นแรงอยู่แล้วนะครับต้องเบียดต้องบดอาศัยความหนุ่มนั่นขยับเข้าไป เพชรนิรันดร์ก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้เอาเกี่ยวอีกแล้ว ไปมากรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
คุณโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ ตามกันต่อยกสุดท้ายนี่ครับมาแลกเดือดแล้วครับตอนนี้
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำกันเลยนะครับออโต้ต้องขยับทีมงานนี่บอกให้เดินอย่างเดียวมาดูเพชรนิรันดร์นะครับทีมงานก็บอกว่าให้ใช้จังหวะนะครับชกในเกมตั้งรับคอยบังคอยโต้ชิงกันออกแล้วครับใครหลุดใครหลวมใครพลาดมานี่เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับในช่วงปลายยกในช่วงยกสุดท้ายแล้วครับ
อ้าว นี่แหละครับเหลือเวลาสองนาทีกว่าๆ ฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์ไม่เข้าแล้วนะเพชรนิรันดร์เนี่ย คอย คอยนานๆออกนอกไว้ออโต้ออโต้ไล่ไล่แต่ว่าไล่ไล่แบบมีเชิงนะออโต้นะ อ้าวไม่รู้ว่าอีกนาทีเสร็จอ้าวแทงดอกนี้ของเพชรนิรันดร์แทงแล้วก็เข้าไปออกไปเรื่อยอ้าวออโต้ออโต้ซ้ายมา โอ้แข้งอยู่กับน้ำเงินนะครับ ฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นี่จุกจิกจุกจิกจุกจิก นี่แหละคู่มวยวันนี้โอ้โห หนุ่มโมดณัฐเดชออกคู่มวยวันนี้แฟนซิซ่าตลอดเลย นี่แหละมวยมันวันอังคาร ต้องขอบคุณทางท่านดรพงษ์เศรษฐไพฑูรย์ด้วยนะครับ เป็นผู้ที่สนับสนุนกันมาเต็มที่ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมาโอ้ ขวาลูกนี้นะครับใช้ได้เลยของเพชรนิรันดร์ลักตีนลักเตะด้วยนะครับ โอ้ออโต้ก็ไม่เข้าแล้วพี่ทีมงานบอกไม่ให้เข้าด้วย
โอ้โหนี่ครับ ว่า คู่รองคู่ก่อนหน้านี้ก็มาสนุกเบียดกันชนิดที่ว่ามาครบห้ายกแล้วยังดูไม่ออกนี่จะมา ฉายแววเหมือนคู่ที่แล้วอีกหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งนาทีที่เหลือกรรมการธงชัยบอกว่าแม่ขอสวยๆสักเม็ดสองเม็ดครับกรรมการด้านล่างสามท่านจะได้ตัดสินได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
เอาละครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่ทีมงานทั้งสองฝั่งที่มุมนี่ต่างบอกว่าพอแล้วด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัวนักมวยเองก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจด้วยกันขยับหลอกล่อเหลือเวลาอีก ครึ่งนาทีกว่าๆนะครับใครได้สวยๆสักเม็ดนี่ เรียกว่าได้ลุ้นเลยครับ
ดีเลยครับติดตามเลยนะครับในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับประธานบริษัทก็เสียเนานะครับคุณวิรัต แล้วก็ในเรื่องคู่มวยต่างๆนะครับเสียโบ๊ทณัฐเดชวชีรัตนวงศ์แล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชีระรัตนวงศ์แล้วก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับก็เท่าต้องก็ต้องท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแม่นักมวยทั้งคู่ไม่เอาแล้วอ่ะฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นะครับหนุ่มเดินสายน้ำเงินออโต้เมืองผาภูมิคู่เอกวันนี้นะครับของมวยมันสนั่นเมือง หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียวฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นะครับน้ำเงินออโต้ มาพี่หมอขึ้นบนเวทีเลย เออ ฝ่ายแดงก็ลูกพี่ขึ้นไปด้วยนะอ้าวไม่รู้ว่าอ้าวรับใบแรกก่อนนะครับ แล้วก็มาใบที่สอง แล้วก็ข้ามทุ่ง มาใบสุดท้ายนะครับไปไหนครับ น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินนะครับ โอ้นอนเลยอ่ะน้ำเงินโอ้โหได้รับการชูมือนอนเลยอ่ะ นี่แหละครับ วันนี้ออโต้นะครับเมืองผาภูมิ